ชมบรรยากาศครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะ ชมบรรยากาศครับท่านผู้ชม โอ้ อืมเมื่อกี้นี่ปลาหมึกขึ้นตรงนี้ครับท่านผู้ชม ปุ้มเลย ฝั่งนู้นก็ดูดทรายครับ ดูดทรายเต็มเลย ฝั่งนู้นคนก็เยอะด้วย ฝั่งนี้ก็คนเยอะเยอะมาก เออ ไปที่ไหนก็ไม่ได้มีแต่คนครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชม เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับแล้วครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากเลยครับ ดูท้องฟ้าโอ้โห ทุกคนครับ วันนี้มาเที่ยวอ่าง รู้สึกว่าสบายใจไปเยอะเลยครับ อยู่ห้องแล้ว มันน่าเบื่อ เดี๋ยวก็เดินทางกลับแล้วครับ ยังไงก็ต้องขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับท่านผู้ชม จะกลับบ้านแล้วครับผม ล่ำลาท่านผู้ชมแล้วครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย